ท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านบุญธิดา สิริโภไคยผู้เดินมรรคในวิชาพระอนาคามี ในส่วนของวิชาปฐมฌานครับเชิญครับอาการภายในจิตท่านเป็นไงบ้างสาธุ
น้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะอาการภายในจิตของข้าพเจ้าเจ้าค่ะก็เริ่มดำเนินการ แบบเดิมก็คือตั้งนาฬิกาไว้90นาทีเผื่อไว้ค่ะแต่ก็ไม่ไปสนใจกับเวลาค่ะแล้วก็ จะ พอไม่ไปสนใจกับเวลาแล้วค่ะการที่นั่งเจริญมรรค อยู่อย่างนี้ค่ะก็จะเป็นการที่สำรวมเพื่อที่จะปฏิบัติอย่างเดียวคือไม่ได้มีต้องไปนั่งเผื่อว่า ไปนั่งรอเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดีขึ้นในจุดนี้ช่วงแรกก็จะดับองค์นิวรณ์5ค่ะ ด้วยการดับผัสสะ1องค์ธรรมอย่างเดียวค่ะสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ค่ะ จนมีกำลังแล้วค่ะก็ค่อยขึ้น มรรควิธีองค์ที่2องค์ที่3องค์ที่4ตามลำดับ เจริญมรรควิธี4องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องสำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกจนองค์นิวรณ์5ค่ะกามฉันทานิวรณ์พยาบาทานิวรณ์ทินนิมิทานิวรณ์อุทธัจจกุจจนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์สงบลงไปค่ะ แล้วก็เกิดสภาวะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์เกิดองค์ วิตกวิจารเจ้าค่ะองค์วิตกวิจารก็จะเป็นเรื่องของเจโต สัมผัสที่เกิดระหว่างวันค่ะ แล้วก็แสดงขึ้นมาข้าพเจ้าก็จะเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมสำรวมไว้ที่ปลายจมูกค่ะ อยู่แบบนี้ค่ะก็จะมีการชาร์จกำลัง สลับกันค่ะ อยู่แต่ตรงนี้อย่างเดียวก็ เริ่มมีกำลังมากยิ่งขึ้นค่ะเขาก็ยังจะอยู่ที่องค์วิตกวิจารใช้เวลาอยู่ตรงนี้นานหน่อยค่ะ แล้วก็ ผ่านไปอีกก็เกิดองค์ สภาวะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์เกิดองค์มารผู้มีบาปเข้ามาดลจิตเข้ามาสิงกายผมทำให้เกิดอาการคันที่แขนเหมือนมีแมลงหรือตัวอะไรเข้ามาเดินค่ะ เข้ามาเดินเข้ามาเดินอย่างนี้ค่ะก็รู้สึก จักจี้ที่แขนเนี่ยก็ไม่สนใจค่ะก็จะมีสัญญาเก่าที่ผุดขึ้นมาเรื่องแมงสาบแต่ก็ดับลงไปค่ะก็ต่อสู้ค่ะไม่ไปตาม กับสิ่งที่เขานิมิตขึ้นมาค่ะเจริญมาวิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องอยู่แบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีตัณหาที่คอยกระซิบเข้ามาจะใกล้ถึงเวลาหรือยังไงข้าพเจ้าก็จะดูตัวเองเป็นหลักว่ามีกำลัง มีอินทรีย์นั่งได้นานขนาดไหนก็จะนั่งให้สุด กับอินทรีย์ที่มีอยู่อย่างนี้ค่ะช่วงท้ายๆก็จะมีอาการของ ทำให้ วูบหลับกลางอากาศอย่างเงี้ยค่ะก็มีที่จะเกิดบ้างเล็กน้อยก็คือไม่ได้เกิดหนักข้าพเจ้าก็เกิดนิดนึงข้าพเจ้าก็ มีการสำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกแล้วก็รีบ เร่งความเร็วในการดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมนี้ค่ะ จนเกิดสภาวะที่ก็เอาชนะกับอาการที่เขาอ่อนเพลียแล้วก็วูบหลับกลางอากาศลงไปได้ค่ะ ก็นั่งต่อไป อีกค่ะจนอินทรีย์เขาเต็มรอบอะค่ะเขาก็ สุดก็คือ สุดแล้วก็กำหนดออกจากสมาธิก็ดูเวลาที่เหลือก็เท่ากับนั่งไปได้1 ชั่วโมง 15 นาทีเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านบุญนาถศรีโพไข่ นะตามที่ท่านแสดงมาเนาะ ก็ถือว่ายัง ไปได้ในระดับสองนะก็คือวิชาปฐมฌานวิชา ทุติยฌานแต่วิชาตติยฌานยังไม่สามารถก้าวข้ามได้ นะครับ เนื่องจากอะไรเนื่องจากยัง มีสภาวะที่ยัง ดับแล้วนิวรณ์ห้ายังเข้ามาใน สภาวะยังไม่สามารถทำให้เขาหายไปเลยได้ นะครับถ้าเขาหายไปเลยไม่มีเลยนิวรณ์ห้าไม่มาวุ่นเลย ก็แสดงว่าไปได้ นะครับตอนนี้นิวรณ์ห้ายังมาเนื่องจากทำให้ท่านช้าลง แล้วก็หาฟอสฟอสอยู่ นะครับจะทำให้มีการวูบหลับแต่ถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นกำลังเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นในเฉพาะส่วนนี้นะในเฉพาะส่วน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะถ้ากำลังสูงแล้วก็มีกำลังจริงๆนิวรณ์ห้าจะไม่เข้ามาวุ่นเลย นะครับจะไม่มายุ่งเลย นะมาไม่ได้นะครับแต่ถามว่าเขามาไหมเขามาเขาเข้ามาจากองค์วิตก นะครับแต่ไม่แสดงผลเนื่องจากกำลังสู้ท่านไม่ได้เพราะเขาจะไม่แสดงผล อย่างเงี้ยกำลังเขายังมาแหย่ท่านได้ก็คือนิดนึงนิดนึงทำได้นิดนึงนะครับมาสะกิดสะกิดให้รู้ว่า เธอยังไม่จัดการฉันได้หรอก นะเธอยังไม่สามารถนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุบอกว่ายังไม่สามารถ นะครับถ้าได้จริงๆก็คือนิวรณ์ห้าก็จะไม่มาวุ่นนะ ให้การที่จะไปหาหลับ นะครับบูกลางอากาศจะไม่ปรากฏไม่มีการเกิดปรากฏ ก็จะผ่านได้นะครับพอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไปเร่งความเพียรเนี่ยระหว่างวัน นะครับแล้วก็ เคลียร์พื้นที่ นะครับให้เขามีกำลังขึ้นมานะครับเพื่อที่จะจัดการเขาได้แล้วก็ ถ้าสภาวะรู้สึกว่านั่งแล้วมันสบายสบายดีๆแล้วก็เวลาเหลือเฟือก็ไปให้สุด ไปให้สุดในเวลาที่เรากำหนดไว้ นะครับแม้ว่าหมดแม้ว่าไม่มีอะไรแล้วก็นั่งเพื่ออะไรเพื่อเป็นการใช้กำลังเพราะตรงนั้นน่ะจะทำให้ท่านมีกำลังเสริมขึ้นมาเยอะ ใช่ไหมครับเพราะก็มีกำลังอยู่นะตรงนั้นนะแต่ยังไม่หมดเวลาเราก็ไปให้สุด แต่กำลังตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเมื่อเพิ่มมาใช้ครั้งต่อไปก็จะมีกำลังเสริมขึ้นมา นะครับดีกว่าว่าจบแล้วไม่มีอะไรแล้วนั่งมาได้เหลือตั้ง15 นาทีเห็นไหมเสียดาย นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ค่อยเป็นค่อยไปเพราะจากเมื่อวานก็เหลือไม่ถึงเหลือน้อยกว่า เหลือมากกว่าก็คือชั่วโมงหนึ่งนิดๆก็เริ่มมาชั่วโมง
ชั่วโมง 5 นาที
นี่มา15แล้วแต่เขาต้องเพิ่มขึ้นไปอีก
ชั่วโมง อืม
ถูกไหม เขาเพิ่มขึ้นไปถึงชั่วโมงครึ่งยิ่งเป็นการดีเพราะแต่หมายความว่ามรรควิธีต้องถูกต้องนะแล้วก็เดินเป็นลำดับลำดับเขาก็จะไปได้เลย นะครับก็ยังไม่ต้องด่วนรีบถ้าเราตั้งเวลาแล้วเรารู้สึกว่า เวลาเนี้ยเราสามารถที่จะอยู่กับเขาได้ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน ไม่มีการเกิดปรากฏแต่ตอนนี้เริ่มมีการเกิดปรากฏก็เป็นนิมิตหมายอันดี นะที่เรามาถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะไปให้ถึงตามได้ นะที่ไม่รู้ก็ให้รู้ที่ให้รู้ก็ให้รู้ยิ่งขึ้นเขาก็เริ่มรู้ขึ้นรู้ขึ้นรู้ขึ้น นะได้สัมผัส ได้เจอกับตัวเอง ว่าเจโตสัมผัสเป็นอย่างนี้นะเจโตผัสสะเป็นอย่างนี้นะถ้าผัสสะแล้วไม่ดับจะมาเกิดเจโตสัมผัส เพราะเป็นของภายในที่ผุดขึ้นนี่คือธรรมอันเอก ที่พระองค์ตรัสธรรมอันเอกอะไรที่ผุดขึ้นมาคือธรรมอันเอกหมด แต่สิ่งที่ผุดขึ้นมาที่ไม่ใช่ธรรมอันเอกคือเป็นเรื่องของมาร เป็นเรื่องของกิเลสอันนั้นไม่ใช่ของพระองค์ แต่เขาก็จะต้องผุดขึ้นมาเช่นกัน เพราะไม่ได้ดับผัสสะ แต่สิ่งที่ดับผัสสะและมีกำลังธรรมอันเอกก็จะผุดขึ้น ก็คือธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งทั้งหลายให้บริบูรณ์ แล้วก็เจโตสัมผัสก็มากระตุ้นเตือนว่าเอ้ยท่านดับฉันไม่หมดท่านไม่ได้ดับฉัน เห็นไหม ถ้าดับถูกต้องปุ๊บธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งทั้งหลายให้บริบูรณ์ อันนี้ก็เป็นธรรมอันเอก <coughs> นะครับที่เขาจะไปโดย สภาวะที่ถูกต้อง แต่ถ้าสภาวะเขาไม่ถูกต้องเขา ฉุดกระชากลากโดยมาร อันนั้นผิดแน่นอนเพราะอยากเพราะมีตัณหาที่คอยกระซิบเพราะฉะนั้นถ้าตัณหาที่คอยกระซิบน้อยลงหรือไม่มีเลยนั่นแหละอินทรีย์แข็งแรงแล้ว อินทรีย์เริ่มแข็งแกร่งหรือจะมีนิด นิดเดียวแต่ก็ยังถือว่า ดีกว่าเก่า นะครับโดยรวม นะ เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีคำถามแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
จะถือว่ามันไปปฏิบัติแล้วก็ปรับแก้เนาะสาธุครับสวัสดีครับ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุ